คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญที่ไม่ใช่ Bitcoin เลยนะครับก็จะเป็นเหรียญ Altcoin นะคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะชื่นชอบกันอยู่แล้วแหละสำหรับเหรียญต่างๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ถือว่ามีข่าวที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าสถาบันต่างๆเนี่ยค่อนข้างลุมหึงหรือว่าเนื้อหอมมากๆสำหรับ Altcoin ตัวนี้นะครับก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบ Altcoin หรือว่าเหรียญต่างๆที่นอกเหนือจาก Bitcoin เนี่ยคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันเนาะผมรบกวนนิดนึงนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ YFI หรือว่า Yearn Finance ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าโตสวนกระแสเหรียญอื่นๆในช่วงนี้อยู่พอสมควรนะฮะก็เรียกได้ว่าเหรียญอื่น Bitcoin หรือว่าเหรียญเอาคอยต่างๆตกลงไปเยอะใช่ไหม แต่ Yearn เติบโตสวนกระแสเพิ่มเข้ามากว่า 46% นั่นเองนะครับก็เกิดจากในเรื่องของโปรแกรม Buyback ของเขานั่นเองนะครับซึ่งได้ซื้อคืนเนาะในตลาด Open Market ด้วยนะครับหรือว่าตาม Exchange ต่างๆนั่นเองนะซื้อไปกว่า 7.5 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในรูปแบบของเหรียญ YFI นั่นเองนะครับผมก็ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 26,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐตอน1 YFI เนาะตอนนี้ก็ราคา 30,000 ต้นๆแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็จะทำการซื้อกลับไปคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออีกทีเมื่อไหร่นะแต่ก็คิดว่าถ้าเขาได้เงินหรือว่าเก็บค่าฟรีได้เนี่ยเขาก็จะเอามาซื้อเหรียญของเขากลับคืนไปนั่นเองนะครับถ้าเราคำดูข้อมูลของตัวเนื้อข่าวเนาะจะสังเกตนะฮะว่าในปีนี้เนาะทาง Yearn Finance เนี่ยทำเงินได้ราวๆสัก 3,000 ล้านบาทนะครับผมหรือว่า100ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะสำหรับการเก็บค่าฟรีในการทำธุรกรรมต่างๆนั่นเองนะครับก็ได้เอาส่วนหนึ่งมาทำการซื้อเหรียญกลับไปนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับผมคุณอดัมเนาะก็ได้มาบอกนะครับผมว่าเหรียญ YFI เนี่ยค่อนข้างที่จะ under value เนาะหรือว่ามันมีมูลค่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองอันนี้เพื่อนๆต้องไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมกันเองนะครับเขาก็บอกนะว่าตอนนี้ PS ratio แล้วก็ PE ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.6 แล้วก็ 7.9 เท่านั่นเองนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Curve เนี่ยโอเคอันนั้นเขาเป็นรุ่นใหญ่เนาะ Curve เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 71.9 แล้วก็ 143 เท่านั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า Yearn ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะอันนี้เพื่อนๆต้องไปคิดวิเคราะห์แต่ถ้าเราดูกราฟเนี่ยจะสังเกตว่าโอ้โหเรียกได้ว่าดิ่งดำลงมาอยู่พอสมควรนะแต่ตอนนี้ก็ได้ถูก buyback กลับขึ้นมาพุ่งเข้ามากว่า 40% ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับประกอบกับนะครับตอนนี้ข้อมูลของทาง Income Shark เนาะหรือว่าเป็น นักวิเคราะห์ชื่อดังคนหนึ่งใน Twitter นั่นเองนะครับก็ได้มาบอกนะว่า next trend นะครับหรือว่า DeFi เตรียมที่จะกลับมาแล้วหรือเปล่านะถ้าเราดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าตั้งแต่ ช่วงเดือน November เนี่ยจะสังเกตว่า DeFi Index เนาะตกต่ำลงมานะครับตอนนี้เหมือนที่จะยืนได้แล้วในขณะนี้นะครับก็เตรียมที่จะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าก็ทรงสวยดีเหมือนกันสำหรับชาร์ตในตอนนี้เหมือนที่จะ bounce แล้วนั่นเองนะครับก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ถือเหรียญ DeFi ไม่ว่าจะเป็น Uniswap Aave Compound อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ DeFi ทั้งหมดเนี่ย ก็ถ้า เป็นไปตามกราฟก็ควรที่จะเติบโตขึ้นหลายๆเหรียญนั่นเองสำหรับในโลกของ DeFi นั่นเองนะครับโอเคที่นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ AVAX กันบ้างนะครับล่าสุดทาง AVAX เนี่ยสถาบันรุมหึงมากๆเลยนะครับเรียกว่าเนื้อหอมมากๆเนาะโดยเฉพาะมุมมองเกี่ยวกับ มุมมองของสถาบันที่มีต่อทาง AVAX หรือว่า Avalanche นั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดทาง BitGo นะครับ ได้เอา AVAX นะครับเข้าไป support หรือว่าเป็นหนึ่งใน Product ของ เขาแล้วนั่นเองนะก็จะสามารถที่จะให้ Exchange ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitstamp BitBuy เนี่ยสามารถที่จะเอา AVAX เนี่ยไปเสนอต่อลูกค้าได้นั่นเองนะครับรวมถึงทาง BitGo เนี่ย มีการให้บริการกับลูกค้าที่เป็นสถาบันด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีกว่า 700 สถาบันต่างๆเนาะแล้วก็กว่า 50 ประเทศทั่วโลกนั่นเองนะสำหรับทาง BitGo นะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเน้นเลยนะครับว่า สถาบัน การเงินต่างๆหรือว่าบริษัทใหญ่ๆต่างๆที่จะเข้ามาลงทุนในโลกเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยทาง BitGo ก็จะทำการ custody ให้หรือว่าทำการดูแลให้นั่นเองนะประมาณนั้นนะครับรวมถึงนะครับล่าสุดนะครับผม VanEck เนาะหรือว่าเป็นบริษัทที่ มีเงินมีเม็ดเงินที่ดูแลอยู่เนี่ยราวๆ77 billion หรือว่า 70,000 กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้ให้ลูกค้าของทาง VanEck เนี่ยสามารถที่จะเข้ามามี exposure กับทาง AVAX หรือว่าเข้ามาซื้อหรือว่าถือ AVAX ได้ด้วยนั่นเองผ่านทาง VanEck นะฮะก็ถือว่าโอ้โห น่าสนใจมากๆเนาะที่ทาง VanEck เลือก AVAX ไปด้วยนะครับก็เนื้อหอมอย่างที่บอกไปแล้วว่าเนื้อหอมมากๆในช่วงนี้นะครับสำหรับ AVAX เนาะประกอบกับนะครับก่อนในทาง AVAX ก็ได้ไป partner ไม่ใช่ partner สิเหมือนแบบได้รับเลือกแล้วกันเนาะกับทาง Mastercard นะครับที่จะเข้าไปเหมือนแบบเป็น ทำงานร่วมกันเนาะในการที่จะ ให้การใช้งานของ Mastercard หรือว่าการใช้งานบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วหรือว่ามันแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างได้อย่างดีเพิ่มมากขึ้นในโลกของความเป็นจริงนะโดยใช้บล็อกเชนเนี่ยมาช่วยในการแก้ไขปัญหานั่นเองซึ่งทาง Mastercard เขาก็ได้มีเป็นโปรแกรมเนาะที่แบบให้ทางบล็อกเชนต่างๆเนี่ยเข้ามา ร่วมมือกันได้หรือว่าร่วมงานกันได้ที่จะช่วยว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีการยังไงได้บ้างที่จะทำให้การใช้บัตรเครดิตหรือว่าการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันลื่นไหลเพิ่มมากขึ้นแล้วกันหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่มันยังมีอยู่ในขณะนี้ เพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าสำหรับทาง AVAX กับทาง Mastercard นะครับแต่ก็ถ้าที่เราสังเกตดูนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้สถาบันการเงินต่างๆหรือว่ากองต่างๆเนี่ยค่อนข้างรุมหึง สำหรับทาง Avalanche อยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของทาง Polygon หรือว่าเหรียญ Matic กันบ้างนะครับตอนนี้ได้แซง Ethereum ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะในแง่ของ การสร้าง New Token หรือว่า New Token Deploy นะหรือว่าคนที่มาสร้างเหรียญใหม่ๆนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ ERC 20 Token เนี่ยที่หรือว่าที่สร้างเหรียญขึ้นมาใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ Polygon มากกว่าอยู่ที่ Ethereum แล้วนั่นเองนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ ค่าแก๊สหรือว่ามันค่อนข้าง friendly กับคนใช้มากกว่านั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางNansen AI นะครับผมนะนี่จะสังเกตนะว่า Polygon สีม่วงๆตรงนี้นะครับม่วงๆตรงนี้นะตอนนี้แซงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเพิ่งที่จะแซงสดๆร้อนๆเมื่อวันซืนนี้เองเลยนะครับประกอบกับนะครับตอนนี้นะทาง Polygon เนี่ยเขาก็ตั้งใจนะครับที่จะเป็น Internet of Blockchain for Ethereum นะฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเนาะสำหรับความตั้งใจของ Polygon ในตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไป partner หรือว่าไปซื้อกิจการอะไรต่างๆเพียบเลยนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของการสเกล เร่ง solution ของตัว Layer 2เนาะที่โอเคแหละก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าแก๊สแล้วก็ยังได้ความแข็งแกร่งของตัว Main Chain ในที่นี้ก็คือ Ethereum อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลในส่วนของตัว Smart Contract Deployment เนาะตอนนี้นะครับ แซง Ethereum อีกเช่นเดียวกันเนาะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนที่ใช้งาน DApp ต่างๆในตอนนี้สำหรับบน Polygon เนี่ยแซง Ethereum นะฮะก็แต่ก็ผมคิดว่าก็เป็นไปได้นะเพราะว่ายังไงแล้วคนที่ใช้งาน DApp ต่างๆบน Polygon ก็คงที่จะกด หรือว่าคงที่จะเข้าไปใช้งานอะไรที่เยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า มันถูกกว่าถ้าพูดกันตามตรงนะครับผมถ้าคนใช้ Ethereum Layer 1 ก็คงจะต้อง มีตังค์อยู่พอสมควร หรือว่าต้องแลกเหรียญหรือว่าซื้อเหรียญอะไรต่างๆที่มันต้องมีจำนวนที่เยอะเนาะหรือว่าถ้าเป็น NFT เนี่ยก็คงจะต้องไป mint NFT หรือว่าไปซื้อ NFT ที่มันมีมูลค่าสูงๆจริงๆ ถึงที่จะยอมเสียค่าแก๊สประมาณสัก 3,000 บาทอะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ก็นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันสำหรับทาง Matic หรือว่า Polygon นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Adidas กันบ้างนะครับล่าสุดเขาได้เปิดเนาะในเรื่องของการขาย NFT นะครับแต่ก็ปิดไปแล้วก็คือหมดไปเรียบร้อยภายในไม่กี่นาทีเท่าที่ผมเห็นนะเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆนะครับผมก็คือคอลเลกชันที่ชื่อว่า Adidas Original เนาะทำเงินได้กว่า 5,900 Ethereum นะฮะหรือว่าประมาณสัก 23 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองสำหรับตัวการเปิดตัวเนาะที่ชื่อว่า Into the Metaverse นั่นเองนะที่ทำงานร่วมกับทาง Bored Ape Yacht Club นะครับแล้วก็ G Money แล้วก็ Punk Comic นั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยู่ในตัว Exclusive Content ยังไงอย่าลืมเข้าไปดู เรื่องของ Bored Ape Yacht Club Punk Comic ใน NFT 101 ใน Discord หรือว่าจะเป็นใน YouTube ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะอย่างไรถ้าใครเป็น member อยู่แล้วอย่าลืมเข้าไปดูนะเนื้อหาดีมากๆนะครับก็ขายไปเนาะรวมๆแล้วกว่า 30,000 NFT นะครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะซึ่งการซื้อ NFT อันนี้ 30,000 ชิ้นนี้นะครับผมสิ่งที่จะได้เนี่ยคืออะไรฮะก็คือจะได้ชุดวอร์มนะครับผมชุดวอร์มนะสีเขียวสะท้อนแสงนะครับนี่ผมเอามาข้อมูลมาจากพี่ต้นฮอนะต้องขอบคุณมากนะฮะโอเคชุดวอร์ม สีเขียวสะท้อนแสงนะครับแล้วก็เสื้อฮู้ดสีดำนะครับผมแล้วก็หมวก beanie ของ G Money นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าหล่อเอาการนะครับผมนะหล่อเอาการนะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ไปด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปแหละเนาะว่าจะมี อะไรที่เป็นกรณีคล้ายๆแบบนี้มาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัวเสื้อเนาะจะสังเกตนะฮะว่ามันก็จะมีเป็น address นะครับของคนที่ถือ NFT นั้นๆอยู่ด้วยนั่นเอง อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น เสื้อที่เป็นแบบในโลกความเป็นจริงนะอันนี้ก็น่าสนใจดีแหละว่าเฮ้ยโอเค เราอาจที่จะได้เห็นทาง Adidas เขาทำยังไงเนาะในเรื่องของโอเค สมมติถ้าเราซื้อ NFT แล้วเราก็จะได้ของที่มันเป็น physical จริงๆอ่ะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีการใช้งานเป็นแบบไหน แล้วก็มีการตอบรับยังไงเนาะแต่ผมคิดว่าถ้าเราดูแบบนี้ก็คงตอบรับดีอยู่แล้วนี่แหละ แต่หมายถึงว่า แบรนด์อื่นๆจะว่ายังไง จะมีการทำแบบนี้เพิ่มมากไหมเสื้อหลุยส์วิตตองไปซื้อใน Metaverse แล้วก็ส่งเสื้อจริงๆไปที่บ้านอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะมีให้เห็นเร็วๆนี้นะ อันนี้ก็ถือว่า Adidas ลุยในช่วงนี้อย่างหนักหน่วงนั่นเองนะครับ เราจะได้ซื้อตัว Bored Ape ไปถูกต้องไหมก็ น่าสนใจดีไม่น้อยเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับ สามารถได้กดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็สามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับผม หรือว่าจะเข้าไปดูในส่วนของตัว Exclusive Content แล้วก็เข้ามาในกลุ่ม Discord ก็สามารถทำได้นะข้อมูลก็จะมีข้อมูลแปลนะครับผม research ต่างๆ แล้วก็งานวิจัย paper ต่างๆนะครับก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่จะไม่ให้เพื่อนๆพลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกคริปโตกันนั่นเองนะครับโอเคก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เนาะยังไงเสื้อที่เพื่อนๆสั่งมาเนี่ยผมจะทยอยส่งให้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคิดว่าน่าจะได้ก่อนปีใหม่นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้อยู่ในระหว่าง process การผลิตอยู่เนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้สั่งตอนนี้ก็ ปิดไปแล้วนะครับผมยังไงก็รอล็อตใหม่แล้วก็เป็นลายใหม่เลยนั่นเองลายเก่าจะไม่ได้ผลิตแล้วนะโอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ